สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อกับพ่อใหญ่หลอดคือเก่าเนาะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน พ่อใหญ่หลอดพามาเลาะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนสิตกครับ ครับ บ่เห็นตะเว็นเลยพี่น้องมัน เพราะว่าช่วงบ่าย ค่ำๆนี่สิตกสิฮอดบ่นี่ครับมันสิโยดก่อนบ่ <coughs> เอามาเลาะเบิ่ง เก็บบักพริกบักเขือนี่นะพี่น้อง <coughs> นี่แหละเขาพี่น้อง เกิดก็บ่ดีแล้วครับจังห่างจริงๆเอาเลย เพื่อแตกกุกแตกก่อครับ ครับ พี่หลอดก็สองสามมื้อจึงได้ลงคลิปเทคลิปหนึ่งพี่น้อง บ่มีเวลาครับ มีเวลาเวลาเลยพี่น้องเลย ยาก มาเสียหญ้าเขานี่นะพี่น้อง เสียหญ้าเขาสูกหญ้าเขานี่ครับ นะครับเขา บรรยากาศพี่น้อง นี่ครับปลาบึกอือพี่น้อง มันมีค่าตัดหญ้าคันแท้เลยครับบัด ตัดหญ้าคันถอกคันแท้เลยพี่น้อง หญ้ากำลังขึ้น หาให้หน้าก็ยังพี่พี่น้อง มันแดดแดดพี่พญาหลอดมาเสียครับ มาโศกมาช่วยเสียเอาพี่น้อง ว่า นะครับ ครับบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง เลาะเบิ่งบักอื้อนี่แหละครับปลูกไว้ที่แหละพี่น้อง ฟักทองไว้ นะครับ ปลูกไว้น้ำหลังกันแท้เลยพี่น้อง นี่เป็นแมงลักครับผักยี่ตูพี่น้อง พริกก็เริ่มตายไปแล้วครับถือฝน นะครับ บรรยากาศพี่น้อง เลาะเก็บมะเขือ พริกมะเขือไปแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ป่ามะเขือพี่น้อง พริกก็ตายเบิดแล้วครับ นะครับนี่ ไว้อยู่ไว้กินนี่เลยพี่น้อง นะครับ สิได้มาจั่งซี้พี่น้องหญ้าเกิด สิได้มาสูกแหน่บ่สูกแหน่ไปพี่น้อง เขาก็บ่มีน้ำขังจักเทื่อหรอกครับ นะครับ หาเลาะเก็บบักเขือ บักแข้งไปเลยล่ะพี่น้อง เขือบักพริก นะครับ ท่านได้สุกอยู่พี่น้องโลนขวนจังสิเก็บมัน เปียง บ่ลงโลนขวนจะไปเอาครับ นะครับ แตงหน่อยพี่น้อง พริกกันยังสิครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง พาพี่ นะครับแตงพี่น้อง พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งบักอือครับ เบิ่งบักฟักทองพี่น้อง ครับ เขาว่านใหม่พี่น้องเขาก็ออก หาเขาเจ้าสีดหญ้ากันแท้พี่น้อง ไม่รอดบ่สีดแล้วครับมีแต่เสียเอานี่ บ่มีเวียกสิได้มาเสียอยู่พี่น้อง ละเล็กละน้อยไป นี่หญ้าหลายอยู่สองสามไร่นี่ครับ มันสูบหญ้าด่างซะก่อน ครับ ห้อยติดเอาบักอือ เอาไปแล้วหน่วยหนึ่ง กินให้มันมีอ้วนซะพี่น้องเอ้ย หมูลักกินกันขอกินบ่แพงหรอกครับ ลักกินนะโว้ย ลักอยู่เบิดศาสตร์เบิดปีเบิดศาสตร์พี่น้องหมูเคยลัก เนี่ยครับ ปลูกไว้จั่งซี้พี่น้อง ข่าตะไคร้ก็ปลูกไว้จั่งซี้แหละครับ ฟักทอง นะครับ เลาะเบิ่งบักอือ ฟักทองไปจ้ะพี่น้อง นะครับ ปีแก่เลยสิได้ปิดเมื่อพี่น้อง บักอือบักฟักทองครับ ปิดเมื่อบ่ได้มันสิบ่ยั่งพี่น้อง ผู้จอบเอาเก่า นะครับ หรือว่าฟักทองครับ ครับ นะครับ ปลูกไว้อยู่ไว้กินพี่น้อง นี่ห้อยคนย่างลงมา หาเลาะติดเอาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เอาแล้วเด้นี่ บักใดบุนี่เนาะ นี่แหละครับพี่น้อง ครับผมแค่นี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ